พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องหลักฐานที่ต้องเตรียมเพื่อประกอบการบังคับคดีกรณีจะยึดอสังหาริมทรัพย์ กรณีจะยึดอสังหาริมทรัพย์ เช่น ที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ 1. เงินค่าใช้จ่ายซึ่งท่านต้องเตรียมทดลองจ่ายไปก่อนจำนวน 2,500 บาท ซึ่งเป็นเงินค่าใช้จ่ายที่เจ้าพนักงานบังคับคดีจำเป็นต้องใช้ในการส่งหมายแจ้งการยึดให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาทราบและเป็นค่าใช้จ่ายในการขายทอดตลาด โดยท่านจะได้รับเงินคืนเมื่อขายทอดตลาดทรัพย์ที่ยึดได้แล้วครับ 2. นะครับ ต้นฉบับเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ เช่น โฉนดที่ดิน นส.3 ก หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุด หรือเอกสารสำคัญของที่ดินอื่น หากท่านไม่มีต้นฉบับ ก็ให้ส่งสำเนาฉบับเจ้าพนักงานรับรองได้ครับ โดยไปขอคัดถ่ายได้ที่เจ้าพนักงานที่ดิน แต่ต้องรับรองไม่เกิน1 เดือนนะครับ และกรณียึดตามสำเนาเอกสารสิทธิ์ ให้ผู้นำยึดตรวจสอบสารบัญการจดทะเบียนของอสังหาริมทรัพย์ว่า ศาลได้มีคำสั่งยึดหรืออายัดไว้ในคดีอาญาต่อเจ้าพนักงานที่ดินหรือไม่ 3. นะครับสำเนาทะเบียนบ้านของลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือหนังสือรับรองนิติบุคคลอาคารชุด กรณีเป็นที่ดิน ขออภัยครับกรณีเป็นที่ดินจัดสรรจะเป็นสำเนารับรองจสก.10 ครับ 4. นะครับ แผนที่แสดงที่ตั้งทรัพย์ที่ท่านจะยึดและการเดินทางไปยังที่ตั้งทรัพย์ดังกล่าวพร้อมสำเนาครับ 5. นะครับ ภาพถ่ายปัจจุบันของทรัพย์ที่จะทำการยึดและแผนผัง โดยให้ท่านระบุขนาดความกว้าง ยาว และสภาพของทรัพย์ 6. นะครับ ราคาประเมินที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง หรือห้องชุด ที่เจ้าพนักงานที่ดินรับรองไม่เกิน1 เดือนครับ หลักฐานที่ต้องเตรียมนะครับเพื่อประกอบการบังคับคดีกรณีจะยึดอสังหาริมทรัพย์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ